อาหารอีสานบ้านเฮานะครับเนาะเบ้าเอ้ยโดนๆนะครับเนาะมาผม หาเองครับแกงเองเลยนะครับเนาะโอ้หอมหลายพี่น้อง แกงหน่อไม้ไร่เฮามื้อนี้นะครับเนาะ ตั้งแต่เกิดมาจำความได้นะครับเนาะมีตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้แหละที่กินบ่เบียนะครับเนาะสำหรับบ่าวบอมนะ สวัสดีครับวิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนผมบ่าวบอมครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะบ่าวบอมก็ได้พาพี่พาน้องนะครับเนาะไปหาหน่อไม้ไร่หรือหน่อไม้ป่าเฮานะครับเนาะได้ไปหามาแล้วนะครับแต่มันก็ได้แกงอยู่นะครับนะคลิปนี้นะครับเนาะบ่าวบอมก็เลยสิ พาพี่พาน้องนะครับนะมากินแกงหน่อไม้นะครับบ่าวบอมก็สิเฮ็ดเป็นคลิปเฮ็ดแนวกินนะครับหลังจากบ่ได้ลงโดนแล้วแต่ก็ซ่องบ่าวบอมก็บ่แม่นซ่องเฮ็ดอาหารทำอาหารนะครับเนาะแต่โดนๆก็มีเที่ยนึงนะครับเนาะได้จังใดก็หามาแล้วก็จะได้เฮ็ดให้พี่ให้น้อง เบิ่งนำนะครับเนาะว่า ได้หามาแล้ว ได้เฮ็ดกินบ่หรือว่าเฮ็ดเมนูหยังกินนะครับเนาะก็โดนเติบแล้วว่าได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวก็สิมาแกงหน่อไม้นะครับเนาะเป็นหน่อไม้ไร่เฮาครับมันสิเป็นตาแซ่บบ่นะครับบ่าวผมสิแกงเองนะครับมื้อนี้เนาะมันสิเป็นตาแซ่บหรือว่ามันสิเป็นสีสันใดก็ติดตามรับชม ไปเบิ่งนำบ่าวบอมเลยนะครับเนาะ ครับก่อนอื่นสิไปแกงนะครับก่อนสิไปแกงก็เอากลับมาเบิ่งวัตถุดิบกันก่อนนะครับมื้อนี้คลิปนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะครับเนาะที่หามาเป็นหน่อไม้ไร่นะครับเนาะว่าผมได้ต้มแล้วก็ทุบแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ เป็นหน่อไม้ไร่นะครับเนาะแล้ว มาเลยนะครับเนาะที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำยานางนะครับว่าผมได้เอาเครื่องปั้นนะครับแล้วเปลี่ยนฟองได้เบิ่งเป็นฟองในจักหน่อยหนึง นะครับเนาะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังคือต้องเป็นใบยานางนะครับเนาะ ว่าผมลองเอาใบเขียบเฮ็ดแล้วนะครับมันบ่แซ่บนะครับนะหยอกหยอกมาพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นเห็ดบดนะครับผมอันนี้ไม่ได้เก็บครับซื้อมาจากตลาด <laughs> อันนี้เป็นบวบหวานนะครับผม บวบหวานเฮาครับผมแล้วก็นี่ครับผม ผักอีแยะนะครับเนาะ นี่ครับแกงใส่หน่อไม้นี่แซ่บสุดยอดเลยนะครับเนาะ ว่ามีใส่ให้เบิดเลยนะครับเนาะนี่ก็เป็นผักอีตูครับใส่ผักอีตูน้ำคลิปนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ขาดบ่ได้อีกคืออย่างหนึงก็คือ ผักขานะครับเนาะ ผักขาหรือชะอมนะครับผมนี่ใส่ อันที่มันหอมๆ3อย่างนี่บ่าวบอมใส่เบิดเลยนะครับเนาะ แล้วก็มาเป็นตะไคร้นะครับเนาะ ส่วนพริกครับผม บ่าวบอมสิใส่เป็นลูกโดดสิบ่ตำใส่นะครับเนาะบัดเทื่อเด็กน้อยอยาก กินน้ำนะครับเนาะก็จะได้กินผู้ใดมักเผ็ดเดี๋ยวค่อยกลับเอานะครับเนาะที่ขาดอย่างเดียวคลิปนี้ก็คือ หมักถั่วเละนะครับเนาะหรือกระเจี๊ยบเขียวนะครับเนาะคือบ่าวบอมหาบ่ได้นะครับเนาะแก่เบิดอยู่บ้านนะครับเนาะ ก็เลยเอาบ่เป็นหยังเพราะฉะนั้นก็ เอาใส่แค่นี้ซะก่อนนะครับเนาะก็มี หน่อไม้เฮาน้ำยานางเห็ดบดนะครับเนาะบักบวบผักอีแงะนะครับเนาะผักอีตู ชะอมนะครับผักขาหรือ ตะไคร้นะครับแล้วก็พริกเฮานะครับเนาะเอากลับไปบ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องก็ไปรับชมนะครับเนาะไปเบิ่งวิธีการแกงเลยก็แล้วกันนะครับเนาะ ครับผมก่อนอื่นก็เริ่มนะครับเนาะ การแกงเขาเลยนะครับก็ ตั้งน้ำนะครับเนาะน้ำ ยานางเฮาครับผม เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อย สักครู่หนึ่งนะครับเนาะแต่บอมก็จะเอา หน่อไม้กับ ตะไคร้ลงนะครับเนาะเอาก็ติดตามรับชมไปน้ำกัน เรื่อยๆคือเก่านะครับเนาะครัวอาจจะหกแฮเนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ก็ได้บ่ได้อยู่ในบ้านนะครับเนาะครัวออกมาเฮ็ดอยู่ข้างนอกนะครับเวลากินข้าวอยู่ข้างนอกแล้วก็เวลาก็ค่อยไปนอนในบ้านนะครับเนาะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่ครับ นะครับพอ หรือว่าเดือดหรือว่าร้อนได้ที่แล้วนะครับนะ เขียวนะครับนะน้ำ ไอ้ยานางเฮานะครับนะเราบอมกับสีใส่นะครับน้ำตะไคร้ครับผมก็ เราบอมทุบใส่เอานะครับน้ำตะไคร้เนาะ ปลูกเองนะครับเนาะผักนะครับเนาะมีแต่เห็ดอย่างเดียวที่ได้ไปซื้อนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ปลูกนะครับผมเนาะ เราบอมก็สิมาใส่หน่อไม้เฮาเลยนะครับเนาะ หน่อไม้ไร่ครับผมโอ้ยนี่นะครับเนาะคิดได้กินอีหลีนะพี่น้องเนาะก็เลยบ้าไปโคกจากบาทนี่นะประเทศยังหลงเหลือนะครับเนาะก็ถือว่าปลายฤดูแล้วช่วงนี้หากินยากแล้วนะครับเนาะรสชาติก็อาจจะแซ่บแน่นะครับเพราะว่ามันหอมนะครับหน่อไม้ไร่นะครับเนาะบางคนที่เคยกินประจำอยู่อาจจะรู้นะครับเนาะ หน่อไม้น้อยใหญ่นี่บ่สู้นะครับเนาะหน่อไม้ไร่เฮาหอมครับ บอมก็ใส่เลยนะครับเนาะบ่เบาหลายใหญ่ห้างนะครับ ก็ถือว่าหลายหลายเติบพอสมควรครับ มาเบิ่งนะครับหน้าตานะครับรสชาติมันจะเป็น <laughs> ออกมาได้ เอาบ่ต้องเบิ่งรสชาตินะครับอาจพี่น้องอาจจะบ่ได้ซิมน้ำนะครับนะก็เบิ่ง เรื่องหน้าตาเอานะครับเนาะ เบิ่งแต่น้ำยานางนี่ก็เคี้ยวเลยครับเนาะ ผมขออนุญาตปิดฝาไปอีกสักพักนึงนะครับเนาะให้มันเดือดๆแล้วผมก็สิมาปรุงนะครับเนาะ ครับวันนี้บ้าบอมก็สิมาปรุงนะครับเนาะ ถือว่าฮ้อนได้พอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้ว่าผมขอใส่เป็นเกลือนะครับเนาะ บ่ทันเอาเกลือลงครับผม ใส่เป็นเกลือบ่าวบอมบ่มีสูตรนะครับเนาะมักรสชาติใดบ่าวก็สิปรุงเอาตามใจนะครับนะบ่มีสูตรบอกนะครับผม อีกอย่างที่ขาดบ่ได้นะครับเนาะก็คือ ปลาร้าเฮาหรือปลาแดกนะครับเนาะนี่บ่แม่นสปอนเซอร์นะครับเนาะแต่ว่ากินของเพิ่นแล้วแซ่บนะครับเนาะคันแม่เรียนเห็นแล้วก็อยากสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์ให้บ่าวบอมก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับเพราะว่าใส่มาตลอดนะครับเนาะยี่ห้อนี้ถือว่าแซ่บคือกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมักนะครับรสชาติ นี่ครับอีกหนึ่งครับห่อใหญ่เลยนะครับเนาะ นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับบ่ใส่บ่แซ่บครับผม เนาะ ใส่ รสดีนะจักหน่อยนึงนะครับเนาะ ต้มผัดแกงทอด เดี๋ยวบ่าวบอมขอใส่เห็ดพร้อมเลยนะครับเพราะเป็นพวกผักมาเดี๋ยวบ่าวบอมสิ ใส่ขอใส่เป็นที่หลังนะครับเนาะสูตรบ่าวบอมเนาะพวกผักพวก นี่เฮา ก็ใส่เห็ดก่อนเพราะว่าเห็ดก็สิสุกช้านะครับเนาะ นี่หม้อใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ แกงเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับเนาะ โดนๆอีหลีนะครับเนาะได้มาเฮ็ดกินนะครับเนาะแกงหน่อไม้ครับผม ก็ซื้อว่ามันสิลาแล้วล่ะครับสิเบิดกินแล้วนะครับเนาะ เอาแต่ผมขอซิมหน่อยจักหน่อยนึงนะครับเนาะ โอเคนะครับเนี่ย ครับ จางหน่อยนึงนะครับเนาะ เราก็ขอปิดฝาหม้อนะครับมาเฮ็ดสุกอีกสักครู่นึงนะครับ ครับหลังจากเดือดได้ทีแล้วอู้พูดเนาะครับเนาะ ใกล้ๆแล้วครับ ครับผม แล้วมันก็ขอใส่บวบนะครับเนาะบวบบานเนาะ บวบบานบวบบาน วันนี้ผัก3ชนิดนี้นะครับเนาะแล้วเราผมจะใส่ไปน้ำกันเลยนะครับเนาะ เริ่มต้นครับ ผักอีแงะเฮานะครับเนาะนี่ครับขาดบ่ได้นะครับแกงหน่อไม้ ครับ ก็ถือว่าหอมก็หอมนะครับเนาะผมก็สิใส่น้ำกัน ถามว่าอันนี้หอมบ่นะครับผักกาผมก็ใส่อีกคือกันนะครับเนาะเอาใส่เบิดซุอย่างนะครับผม เอาก็เด็ดใส่นะครับเวลากินก็สิได้กินง่ายๆนะจักหน่อย ใส่ให้เบิดนะครับ ได้หอมๆนี่ใส่เลยครับ เว้ยนะครับนั่นน้ำบักขะ กัดมือเลยพี่น้อง นะครับเนาะ อ้าวอีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะผักอีตูบ้องก็ใส่นะครับเนาะ ครับ เด็ดใส่เลยนะครับเนาะเอาเป็นว่า ปลอดสารนะครับเนาะ ได้ ผักข้อใส่อีกครับ เยอะๆนะครับเนาะ ความหอมนี่สามอย่างนี่สุดยอดนะครับเนาะใส่แกงหน่อไม้ แต่ละผู้มักนะครับ นี่แหละเดี๋ยวมาปิดฝาหม้อไว้อีกสักครู่นึงนะครับเนาะเดี๋ยวให้ ผักยังสุกเรียบร้อยสักก่อนนะครับ ครับอีกอย่างหนึ่งเข้านะครับเนาะอย่างสุดท้ายนะครับเนาะ คือ บักพริกเข้านะครับเนาะบักพริกลูกโดด เพราะว่าผมไม่ได้ตำใส่นะครับเนาะบางทีเด็กน้อยจะกินน้ำนะครับเนาะนี่ก็คือลูกโดดเข้านะครับเนาะผู้ใดมักเผ็ดแต่ค่อยกลับเอานะครับเนาะ ครับใส่เลยนะครับผม นะครับเนาะปิดฝาหม้อไว้สักครู่นึงนะครับแล้วก็มาเบิ่งกันไหมนะครับวันนี้ หลังจากทิ้งไว้สักพักนึงครับมาเปิดฝาพี่น้องมาเลยโอ้ยนะครับเนาะบ่ได้กินแกงหน่อไม้ก็สิสัมผัสกินได้นะครับแล้วว่ามันเป็นกินอย่างใดนะครับเนาะ แต่ว่าบ่หอมมีดีนะครับจังนี้เนาะ หอม นะครับ อาหารอีสานบ้านเฮานะครับเนาะเบ้าโดนๆนะครับเนาะมาผม หาเองครับแกงเองเลยนะครับเนาะโอ้หอมหลายพี่น้อง แกงหน่อไม้ไร่เฮามื้อนี้นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ ก็ที่แรกว่าบ่มาสิแกงเปอะนะครับเนาะก็เลยบ่ได้แกงก็เลยว่านึกว่ามีบักโทเละนะครับก็เลยบ่มีเลยก็เลยบ่ได้มาเขาก็บ่ได้มานะครับเนาะบ่มีข้าวเบียร์เฮา นี่นะครับเนาะ นะครับ ตั้งแต่เกิดมาจำความได้นะครับเนาะมีตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้แหละที่กินบ่เบียร์นะครับเนาะสำหรับบ่าวบอมนะ สุดยอดแล้วนะครับเนาะ ลูกโดดเท่ากับร้อยอามครับผม นี่ครับผม ยั่วๆจ้าบ่แม่นรายการทำอาหารนะครับเนาะแต่โดนๆเราก็ได้หามาแล้วก็ได้มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม แกงหน่อไม้เฮา ก็รสชาติที่เป็นจั่งใดก็ พี่น้องก็บ่รู้นำนะครับเนาะแต่เบิ่งสีสันหน้าตาเอาเป็นได้กินบ่ตอนนั้นนะครับเนาะมักให้บ่าวบอมนะครับเนาะเฮ็ดคลิปใดคลิปหยังนะครับในให้บ่าวบอมเฮ็ดหยังก็สามารถนะครับเนาะคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ล่างด้านล่างคลิปได้ว่านี่เราฟ้าวเว้าและยันหมู่ญาติเบ้วแล้วพี่น้องนั่น นะโอ้ยนะครับเนาะ สดร้อนๆนะครับเนาะ แกงหน่อไม้ไร่ บ่ได้กินหลายเดือนแล้วนะครับเนาะ มาครับมาเดี๋ยวบ่าวบอมขออนุญาตตักใส่ถ้วยใส่ก่อนเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวบอมก็ได้ตักแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ โอ้ยนะครับหน้าตานะครับเนาะ นี่ เฮ็ดเองย่องเองส้มเองนะครับเนาะนี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเนาะเห็ดบดเฮานะครับเนาะ โอ้ สดร้อนๆบ่อยากค่ำนะครับเนาะบ่ต้องเป่าพี่น้อง บ่าวบอมก็บ่ได้เฮ็ดให้บ่ได้กินให้เบิ่งนะครับเนาะคลิปนี้บ่ได้เฮ็ดคลิป นี่แหละ ฟ้าวเว้าหลายยันหมู่ญาติแว่วครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนแล้วนะครับเนาะก็อยากไปเฮ็ดอยู่นะครับเนาะลูกโดดเอาไว้ที่หลังนะครับเนาะแล้วผมขอซิมเบิ่งนี่นะครับเนาะ เฮ็ดหน่อไม้เฮานะครับ ครับ บักบวบครับผม แซ่บแซ่บแซ่บนะครับเนาะ มากินนำกันเด้อนะครับเนาะหลายๆหมอยังไงนะครับเนาะมื้อนี้คลิปนี้ เอาครับเนาะคลิปนี้บ่าวบอมก็บ่ได้กินให้เบิ่ง บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ หากพี่น้องมักนะครับเนาะก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอม ได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะสำหรับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาบอมอัพคลิปใหม่ๆพี่น้องก็จะได้เข้ามาเบิ่งสิได้บ่พลาดนะครับเนาะมักคลิปแนวใดให้บ่าวบอมเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์ไว้ ด้านล่างคลิปได้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บอมก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ